สินสอดร้อยล้าน ห้ามขาดแม้แต่บาทเดียว
ร้อยล้าน นี่มันขายลูกกินชัดๆ
ฟาง คุณแต่งงานกับผมนะ
นี่แม่จะมาขัดขวางความสุขของหนูอีกแล้วใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนพี่ฟาง พี่เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว
เข้าใจผิดเหรอ ครั้งไหนล่ะคิมที่พี่เข้าใจผิด ใช่ครั้งที่แม่ไปขอค่าสินสอดร้อยล้าน จนทำให้พี่ต้องเลิกกับแฟนพี่ที่คบกันมาห้าปีหรือเปล่าล่ะ ฮะ
สินสอดร้อยล้าน ห้ามขาดแม้แต่บาทเดียว
ร้อยล้าน นี่มันขายลูกกินชัดๆไม่ตรงไม่แต่งมันแล้วเว้ย
นี่แม่ต้องการเงินมากขนาดนี้เลยเหรอ เพราะบริษัทของน้องกำลังจะล้มละลายใช่ไหม แม่เลยเอาความสุขทั้งชีวิตของหนูมาแลกกับเงินเพื่อช่วยบริษัทของน้องอะ แม่ แม่ลำเอียงอะแม่ยังเห็นหนูเป็นลูกสาวของแม่อยู่ไหมอะ แล้วที่แม่ขอค่าสินสอดจากสืบห้าล้านกับบ้านอีกหนึ่งหลัง ยังเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดอยู่ไหม
ซื้อบ้าน ต้องซื้อเป็นชื่อลูกสาวฉัน แล้วก็สินสอดอีกห้าล้านบาท ถ้าไม่อย่างนั้นก็ยังไม่ต้องแต่ง
เป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอคะแม่ แม่เห็นแก่เงินขนาดนี้เลยเหรอคะ ไปค่ะคุณ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
หนูรักเขาค่ะแม่ หนูจะแต่งงานกับเขาคนเดียว
ยังไงผมจะพยายามหามาให้ได้นะครับ
ถ้าลูกจะเอาอย่างนั้น ลูกก็ไม่ต้องกลับมาบ้านอีก
ไม่กลับก็ไม่กลับค่ะแม่ หนูแค่ต้องการอยู่กับคนที่หนูรัก แม่ก็รู้ว่าฐานะทางบ้านเขาไม่ดี แล้วทำไมแม่ต้องมาเรียกร้องอะไรนักหนาด้วย แม่เคยคิดถึงความรู้สึกหนูบ้างไหมอะ
ฟาง คุณใจเย็นๆก่อนนะ คนที่นัดแม่คุณมาในวันนี้ก็คือผมเอง แม่ครับ ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่สามล้าน ขาดอีกสองล้าน ผมจะรีบหามานะครับ แล้วก็เรื่องบ้านนะครับ ภายในสามปีนี้ผมสัญญาว่าผมจะหามาให้ฟางให้ได้ครับ หวังว่าแม่จะเห็นในความรักที่เราสองคนมีให้กันนะครับ
สืบ คุณไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก พวกเขาไม่มีวันเข้าใจเราหรอก และฉันก็ไม่หวังให้พวกเขามาเข้าใจฉันด้วย
พอได้แล้วพี่ฟาง ที่แม่ทำทุกอย่างอ่ะก็เพื่อพี่คนเดียวเลยนะ
แม่ แม่ลำเอียงอะแม่ยังเห็นหนูเป็นลูกสาวของแม่อยู่ไหมอะ
แม่คะ เรื่องที่บริษัทอะหนูจัดการเองได้ ทำไมแม่ทำแบบนี้ล่ะคะ
หลายวันก่อน แม่เห็นยศเขาอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาทั้งกอดทั้งหอมกัน ดูสนิทสนมกันมาก แม่ไม่กล้าบอกฟางตรงๆกลัวฟางจะเสียใจ แม่ก็เลยใช้วิธีเรียกสินสอดให้สูงๆไว้ ฟางจะได้ไม่ต้องไปแต่งงานกับคนเร็วๆแบบนั้น
แล้วทำไมแม่ไม่เล่าให้หนูฟังอะคะ หนูจะได้ไปบอกพี่ฟางเขาอะ
ขืนคิมไปบอกพี่ฟางเขาก็ไม่เชื่อลูกหรอก สองคนพี่น้องจะผิดใจกันเปล่าๆ คนเป็นแม่อยากเห็นลูกมีความสุข ไม่อยากเห็นลูกเสียใจหรอก
ส่วนเรื่องพี่สืบ แม่ก็แค่อยากจะลองใจพี่สืบ อยากรู้ว่าพี่สืบเป็นคนยังไงก็แค่นั้นเอง
ถ้าลูกจะเอาอย่างนั้นลูกก็ไม่ต้องกลับมาบ้านอีก
ไม่กลับก็ไม่กลับค่ะแม่
แม่คะ ดูดูแล้วเนี่ย พี่ฟางเขาก็ดูรักพี่สืบมากเลยนะคะ แล้วก็ดูว่าพี่สืบรักพี่ฟางมากเหมือนกัน ไม่งั้นพี่ฟางคงไม่โมโหขนาดนี้หรอกค่ะ
เพื่อฟาง แม่ว่าจะยกบ้านให้พี่เขาสักหลัง คิมว่าไงลูก
ดีเลยค่ะแม่ แม่ไม่เคยลำเอียงเลย แถมแม่ยังจะยกบ้านให้เป็นเรือนหอของพี่สองคนด้วย
แค่นี้แม่ก็เห็นถึงความพยายามของลูกแล้ว แม่เชื่อว่า ฟางเลือกคนไม่ผิด สินส่งสินสอดอะไม่ต้องหรอกลูก
ครับ
แม่
ฟาง ตอนนี้อ่ะ ผมทำให้แม่คุณยอมรับในตัวผมได้แล้ว และคุณจะแต่งงานกับผมได้หรือยังครับ ผมสัญญาเลยนะ ว่าผมจะรัก และดูแลคุณให้ดีที่สุดเลย แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ